สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้คือน้องทิพย์จะมาอธิบายนะคะ อ่า มีพี่ๆแฟนคลับส่งเงินมาให้น้องๆ เอ่อ บ้านตรงสี่นะคะ คือน้องทิพย์ น้องหอมพอง แล้วก็น้องเหมยเงิน แล้วก็น้องหอมเงินนะคะ เราได้เงินนะคะ แต่ว่ามัน เอ่อ พี่เขาส่งมาให้น้องทิพย์ตั้งแต่ โห นานมากแล้ว ตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วแล้วนะคะ คือ อ่า ทำไมน้องทิพย์ถึงเพิ่งมาทำเอาเงินมาให้น้องๆเขานะคะ ก็เพราะว่า เอ่อ น้อง น้องทิพย์ก็บอกน้องเขาทุกครั้งเลยนะคะ คือถ้าได้ลงไปกดเงิน น้องทิพย์จะเอาเงินมาให้ เพราะว่าเงินอะอยู่ทาง อยู่ที่ไทยหมดเลย น้องทิพย์ไม่ได้ลงไปกดเงินนะคะ เลยมันก็เลยแบบมาถึง ถึงวันนี้นะคะ คือน้องทิพย์ก็เลยแบบ อ่า ไม่มีเงิน ไม่มีเงินใช้ใช่ไหม น้องทิพย์ก็เลยไปให้พี่ชาย ไปบอกให้พี่ชายขอเงินพี่ชาย ยืมเงินพี่ชายก่อนน่ะ ยืมเงินพี่ชาย อ่า ที่ ที่เมืองไทยให้ส่งมาที่นี่นะคะ ก็ยืมพี่ชายก่อนนะคะ เพราะว่าบัตรทุก เอ่อ ทุกบัตรอะ น้องทิพย์อยู่ที่น้องทิพย์หมดเลย ก็เลยไปกดเงินไม่ได้นะคะ แล้วก็เมื่อวันก่อนน้องทิพย์ให้พี่ชายส่งเงินมาให้น้องทิพย์ แล้วก็ เอ่อ เลยได้ ได้ ได้เอาเงินนั้นไปช่วยยายายแล้วก็ แล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็เลยจะไปมอบให้พี่ๆทุกคนนะคะ และวันนี้ก็เลยต้องถ่ายคลิปให้พี่ เอ่อ ที่ส่งเงินมาให้นะคะ คือแบบหลายเดือนมากแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ยังไม่ได้ให้น้องๆเขานะคะ คือน้องทิพย์ไม่ได้มีเจตนาที่แบบเก็บเงินไว้ในตัวเองนะคะ พี่ๆทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะคะ ว่าน้องทิพย์ยังไม่ได้ออกไป เอ่อ ยังไม่ได้ไปกดเงินนะคะ เงินน้องทิพย์ไม่มีนะคะ ในส่วนตัวของน้องทิพย์ก็เลี้ยงครอบครัว เลี้ยง เลี้ยงครอบครัวมาถึง ถึง ถึงตอนนี้นั่นแหละ เออ ก็เลยแบบ เอ่อ แบบมัน มันนานเกินไปอ่ะ แล้วอีกอย่างนึงมันก็เลยแบบ โอ้โห อัน โควิดเมื่อไหร่จะหมดก็ไม่รู้นะคะ ก็ทางไทยเป็นบ้าง ทางพม่าเป็นบ้าง ทางนู่นทางนี่เป็นบ้าง อะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เลยแบบ ไม่แน่ใจว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ น้องทิพย์ก็เลยต้อง อ่า ต้องให้พี่ชายส่งเงินมาให้ทาง ทางนี้ก่อนนะคะ พี่ชายก็มีเงินพอดีเลยนะคะ ก็ อ่า เมื่อก่อนพี่ชายก็ไม่ค่อยมีเงิน ไม่ ไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเงิน เพราะว่าเป็นโควิดเนาะ ได้ทำงานบ้างพักบ้างแบบนี้ มันก็เลย เอ่อ เขาก็หาเลี้ยงท้องเขาทางนู้นเนาะ แต่ตอนนี้คือพี่ชายเก็บเงินได้ประมาณหนึ่ง น้องทิพย์ก็เลย ยิ้มมาก่อน ว่าว่าน้องทิพย์ต้องให้เขา เพราะว่า ใจคอไม่ดีอ่ะ ที่ยังไม่ได้ให้เงินน้องๆเขาเนาะ น้องๆเขาก็ คือ เอ่อน้องทิพย์บอกว่าเออถ้าได้ลงไปกดเงินก่อนค่อยเอาเงินมาให้ น้องๆเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ใจใจใจจริงอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆอ่ะน้องเขาคงแบบอยากเอาเงินนั้นมาใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเงินอ่ะทุกคนก็ต้องการเนาะ <laughs> เออนั่นแหละ ก็เลยน้องทิพย์ก็เลยแบบเออวันนี้น้องทิพย์ก็เลยไปถ่ายคลิป จะเอาเงินนี้ไปมอบให้น้องเขาแล้วก็ให้น้องเขากล่าวขอบคำขอบคุณพี่ FC ที่ส่งเงินมาให้น้องเขานะคะ ก็นานมากแล้วก็ถ้ายังดูอยู่ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ คอมเมนต์ตึกเอ่อคอมเมนต์มาด้วยว่าเป็นอ่าใครนะคะ เพราะว่าที่พี่เขาส่งมาให้น้องทิพย์อ่ะมัน Messenger มันแบบโอ้โหนานมากเลยเนาะแล้วก็วันวันหนึ่ง Messenger เข้ามาในน้องทิพย์คือเยอะมากเลื่อนขึ้นไม่เห็นแล้วชื่อใครอะไรเป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้แต่ว่าจำได้จำอะไรจำจำเงินได้อะจำจำเงินที่พี่เขาส่งมาให้แบบเนี้ยจำได้อยู่ว่าใครเอ่อยอดเงินเท่าไหร่เท่าไหร่แบบเนี้ยก็จำได้อยู่ในในหัวอยู่แต่ว่าที่อ่า Messenger พี่เขาส่งมาให้ชื่ออะไรนู่นนี่นั่นก็จำไม่ได้แล้วก็เลยแบบไม่ได้แจ้งเตือนพี่เขาไปนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้แจ้งเตือนว่ายังไม่ให้เงินนะคะ แต่ตอนนี้น้องที่มาถ่ายคลิปแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ จะได้แบบพูดคุยกันหรือไม่ก็ทักมาอีกทีนึงนะคะ จะได้ขอบคุณเป็นทางการแล้วก็จะบอกอีกทีนึงนะคะ แล้วตอนนี้น้องทิพย์จะเอาเงินนี้ไปให้น้องหอมพองกับน้องหมวยเงิน ตอนนี้เขากำลังเย็บผ้าอยู่ น้องหมวยเงินก็ตั้งแต่แต่งงานไปก็คือแบบก็เป็นแม่แม่บ้านแม่เรือนเหมือนอันแม่บ้านแม่เรือนแล้วเนาะต้องอยู่อยู่แต่อยู่แต่บ้านอของสามีทำงานบ้านของสามีอะไรไปเนาะเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้แบบไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วนะคะเออก็เลยนานๆที่จะเห็นเนาะแล้วก็เขาก็ไปเย็บผ้าอยู่ตรงนู้นน้องทิพย์ก็เลยถือโอกาสจะไปหาน้องเขาตรงนู้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราตามไปหาน้องเขาที่ที่ท่าที่เย็บผ้าก่อนนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าน้องทิพย์จะได้ถามไถ่เรื่องหมวยเงินว่าแต่งงานไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้เนาะตั้งแต่แต่งงานไปก็ไม่ได้เคยออกคลิป แล้วก็น้องทิพย์ไม่เคยออกคลิปก็จริงแล้วก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากันอะคือแบบตั้งแต่แต่งงานไปก็คือเออเห็นหน้ากันตั้งอันเมื่อเมื่อเมื่อวันที่หอมพองวันเกิดหอมพองแกก็มาแวบๆเองก็ไม่ได้มานานเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะเออประมาณนั้นเองอะคือการแต่งงานการแต่งงานไปก็ชีวิตส่วนตัวไม่มีแล้วนะคะ ที่ ชีวิตส่วนตัวเราก็ลดไปแล้วครึ่งนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีลดไปแล้วครึ่งนึงนะคะ อีกอีกครึ่งนึงเราก็ต้องดูส่วนรวมของฝั่งผู้ชายบ้าง ฝั่งของเราว่าโอ้ยมันเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็ต้องอธิบายไปเยอะๆนะคะ อันนี้คือทำไมถึงแบบยังไม่แต่งงานยังไม่แต่งงานก็เป็นแบบนี้แหละพี่ๆทุกคน ถ้าน้องทิพย์แต่งงานไปไปอยู่ไปอยู่บ้านไปอยู่บ้านสามีทำคลิปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ คลิปก็ต้องต้องหยุดอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ มันก็เลยแบบน้องทิพย์ว่าเออ น้องทิพย์ยังอยากจะทำคลิปอยู่ยังอยากจะ ทำงานของน้องทิพย์ยังรักในงานของน้องทิพย์ยังไม่ถึงจุดหมายของน้องทิพย์อยู่นะคะ น้องทิพย์ก็เลย ยังไม่แต่งงานนะคะ อย่าเพิ่งเอาว่าแต่งงานเธอแต่งงานเธออย่าเพิ่งบอกนะคะ อันนี้คือ อ่าความคิดส่วนตัวของน้องทิพย์นะเออไปเดี๋ยวเราไปหาน้องเขาดีกว่า โอเค
แล้ว สวัสดีค่ะ
นี่น้องหมวยเงินมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอมอบเงิน สองพัน บาทให้น้องหมวยเงินนะคะ
ขอบคุณนะคะ ก็ <laughs>
<laughs>
เนาะก็ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ที่ส่งเงินมาให้น้องไหมเงิน
ค่ะ
ยังคิดถึงน้องไหมเงินอยู่เหมือนกัน ก็น้องไหมเงินก็รู้รู้มานานแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าพี่ เอฟ ซี ส่งมาให้ก็ เหมือน ก็เข้าใจอยู่ว่าพี่ทิพย์เขาไปกดเงินยังไม่ได้
อ่าค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ก็น้องไหมเงินก็คิดถึงพี่ เอฟ ซี อยู่เหมือนกันนะคะ
นี่ <laughs> เขาบอกว่าอยากจะให้น้องหมวยเงินเปิดช่องอ่ะ จะมีจะมีโอกาสได้เปิดช่องไหมก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ น้องไหมเงินก็อยากเปิดอยู่นะคะ
<laughs> อยากเปิดอยู่จริงไหม
อยากเปิดจริงค่ะ ก็มีแฟนคลับเยอะนะคะว่าอยากติดตามน้องไหมเงินมาก
ใช่ แล้วชีวิตหลังแต่งงานไปกับแต่งงานอ๋อยังไม่แต่งงานอ่ะ มันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างมากเลยนะคะ
<laughs> อันที่ยังไม่เคยทำก็ทำใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ
อืม
ก็แต่งงานไปแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ
นั่นแหละ ไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันด้วยเนาะอ่า
ไม่ค่อยมีเวลาใช่ใช่ค่ะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
นั่นแหละ ค่ะ
ไม่ได้ยาว
นี่นะคะ ก็เงินที่พี่ผากมาให้ สองพัน ก็นำมาให้น้องหอมพองแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็น้องหอมพองก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ เอ่อส่งตังมาให้เนาะเป็นค่าขนมนมเนยนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืม ดี <laughs> แล้วเอ่อเงินที่แบบเขาส่งมานานแล้วรู้ไหมว่าเป็นยังไง
หืม ก็รู้อยู่แต่ว่า อ่าพี่ทิพย์อ่าบัญชีติดค้างเนาะก็ไม่ได้เอาก็ก็เข้าใจพี่เขาอยู่ก็แต่ว่าน้องพองก็ไม่รีบเนาะไม่รีบร้อนอะไรถ้าพี่เขาได้เมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้นนะคะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้แบบรีบๆเอาเนาะ
อืม
<laughs>
จ้า
ตอนนี้ก็คงคงจะดีแล้วมั้ง
<laughs> คงจะดี ยังไม่ดีหรอกเนี่ย อันนี้ก็เงิน เอาเอาเงินที่ให้พี่ชายส่งมาก่อนไง
<laughs> เออ
แต่มันนานแล้วไง กี่เดือนแล้วอะตั้งแต่ สสามสี่ห้าเดือนแล้วเนาะ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
อืมก็มันมันนานมากเลยก็เลยแบบเออส่งเงินมาให้ก็เลยอยากให้น้องๆใช้นั่นแหละเราก็แบบถ้าได้ปุ๊บให้ปั๊บมันก็ดีเนาะอันนี้คือแบบนานมากเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อือฮึ
อืม
ยิ้มจนหน้าบาน <laughs>
ช่วงนี้เป็นไงบ้างทำคลิป
ก็ ก็ดีอยู่ค่ะ ก็เหนื่อยนิดๆหน่อยๆนะคะ <chuckles> เพราะว่าต้องมาเย็บผ้าด้วย
อืม
ไปถ่ายคลิปที่นู่นที่นี่ ที่นี่ที่นู่นที่นี่
<laughs>
<chuckles> นะคะ ก็เหนื่อยอยู่ แต่ก็สบาย เอ๊ย แต่ก็มีความสุขนะคะ
มีความสุขเป็นงานที่เรารักเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมช่วงนี้ออมพองสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น <laughs> มียาพิเศษอะไรก็ไม่รู้
อะไร <chuckles> ไม่มี <laughs> อยากมีไหม
<laughs>
อยากมีไหม เดี๋ยวส่งให
อันนี้
้ <chuckles>
<laughs>
ยาพิเศษล่ะ <chuckles>
<laughs> ก็ช่วงนี้มามาตัดเย็บผ้าทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาทุกวัน แล้วก็พรุ่งนี้ประมาณพรุ่งนี้ก็จะปิดแล้ว เพราะต้องเป็น
คริสต์มาสอ๋อ
คริสต์มาส ว่าคุณครูเขาเป็นถือคริสต์ใช่ไหมคะ เขาก็จะคริสต์มาสก็จะหยุดประมาณ
ใช่
สามสี่ วันนะคะ
อยู่สามสี่วันเลย
ใช่จ้ะ ก็ไปถ่ายคลิปนี่แหละ <laughs> ก็เหนื่อยนิดๆหน่อยๆค่ะ
<laughs> ช่วงนี้เหนื่อยไหม ตอนที่แบบเอ่อตอนที่ยังไม่ได้ทำคลิปกับตอนที่มาทำคลิปตัวเองอะอะไรเหนื่อยกว่ากัน
ก็ตอนที่ยังไม่ทำคลิปมั้ง ตอนที่ยังไม่ทำคลิปก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะ เพราะไปเย็บผ้าแล้วก็กลับไปก็ เอ่อ อะไรนะ
ไปหาคลิปทำ
ทำกับข้าวทำกับข้าวก็เสร็จแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือทำคลิปแล้วใช่ไหมคะกลับไปก็ไปทำกับข้าว
อืม
ก็ ก็นอนคิดแหละพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปอะไรดีนะ <chuckles>
<laughs> ก็จะมีก็จะมีความอ่าเขาเรียกว่าความเครียดเข้ามานิดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ไม่มีคลิปลงก็
ก็เครียดนิดๆหน่อยๆ <chuckles>
<laughs> จ้า
อยากลงทุกวัน แต่บางวันก็ที่บ้านเน็ตไม่ดีนะคะ ก็ไม่ได้ลง บางวันก็ลง
อืม
ลงช้ามากมากเลยแหละ ประมาณ
จริงเข้าใจเนี่ย
สองทุ่มอ่ะ อืม
สองทุ่มเออนั่นแหละเนาะเออบางวัน
เออ <laughs>
<laughs> เที่ยงคืน
ไวไฟมันไม่ดี ใช้เน็ต ใช้เน็ต คือมันใกล้ มันจะลงเสร็จแล้วอีกนิดเดียวตังค์หมด เออก็เติมแล้วก็ลงอีกมันก็เริ่มใหม่อีกแหละเริ่มศูนย์อีก
เออนั่นแหละ เหมือนเกิดเหมือนเดิม อืม
อืม <chuckles>
ก็เออทำคลิปมาเราเราแยกทางกันมารายได้เราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะอีกช่องทางหนึ่งก็ได้มีรายได้ของตัวเองของน้องทิพย์ก็ไม่ต้องแบ่งน้องหอมพองมันก็เลยต้องมีรายได้แบบเอ่อเพิ่มขึ้นมาแบบเนี้ยเนาะอืมต่างคนต่างทำไปแบบนี้นะ
อืม <chuckles>
<laughs>
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ <chuckles>
ค่ะก็วันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับน้องๆนิดนึงนะคะกับหมวยเงินหมวยเงินก็มาเย็บผ้าทุกวันแล้วสองคนอ่ะเออเย็บผ้าเหมือนกันทุกวันนะ
นี่แหละ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไว้รอติดตามชมกันต่อๆไปด้วยนะคะ <laughs> อ๋ออีกอีกน้องหอมเงินอีกคนนึงน้องหอมเงินยังไม่ได้ไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องนัดน้องน้องหอมพองอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะเอาเงินไปให้น้องน้องหอมพองเอ้ย
น้องออมเงินน้องออมเงิน
น้องหอมเงิน
<laughs> ให้อีกครั้งก็ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษขอโทษน้องหอมเงินนะคะเราสามสี่คนอ่ะวันก่อนเมื่อเมื่อแบบหลายหลายเดือนที่แล้วอ่ะพี่เขาส่งมาให้เราสามสี่คนอ่ะเออก็ขอบคุณมากๆเลยน้องทิพย์ก็ได้นะคะน้องทิพย์ก็ได้ เอ่อนี่นะคะก็น้องทิพย์ก็ได้นำเงิน สองพัน บาทนะคะก็มาให้มอบน้องๆเขานะคะก็อันนี้ก็ให้น้องหอมเงินนะคะตามที่พี่ส่งมาให้นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ท ขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนมากนะคะที่ส่งเงินมาให้น้องหอมเงินค่ะ แต่เงินอันนี้น้องหอมเงินก็จะเก็บไว้เป็นการทุนเรียน
ค่ะ
แล้วก็ซื้อขนมแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ของน้องหอมเงินนะคะ <chuckles>
ค่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
ได้นะ
ก็เงินนี้ อ่า ที่พี่ ๆ ส่งมาให้น้องหอมเงินก็รู้มานานแล้วนะคะ แต่ว่าพี่ทิพย์ไม่ได้ลงไปก็เลยไม่ได้เอาเงินขึ้นมานะคะแต่
ค่ะ
แต่ว่าพี่ทิพย์ก็ไปโอนมาให้ค่ะ กลัวแบบว่าเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะ
ช้าเกิน
ช้าเกิน แล้วก็จะเปิดเทอม
นานเออนานนานมากแล้ววันนี้
นานมากแล้วก็กลัว
จะเปิดเทอม
กลัวจะเปิดเทอมเลยไม่ได้ กลัวไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยจะให้ใช้ก่อนเปิดเทอมค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ก็แบบนี้นะคะก็เหมือนแบบน้องๆเขาพูดนั่นแหละคือน้องทิพย์ก็บอกทุกครั้งนะว่ายังไม่ได้ลงไปเอาเงินนะยังไม่ได้เงินนะก็บอกเขาทุกครั้งเลยนะคะทุกครั้งเลยแต่ว่าอันนี้ก็โอนมาแล้วก็มันมันนานมากแล้วเนาะน้องทิพย์ก็เลยแบบว่าต้องให้พี่ชายโอนมาก่อนแล้วก็เอาเงินมาแจกจ่ายให้น้องๆเขาแล้วก็มาถ่ายคลิปเพื่อที่แบบว่าให้อ่าให้พี่ๆที่ส่งเงินมาให้ได้รู้ได้รับรู้ว่าเออน้องเขาได้รับเงินจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ ส โอนเงินมาให้ดีใจมากเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> ค่ะโอเคค่ะก็ประมาณนี้เนาะสามคนเราสามคนแล้วก็รวมกับน้องทิพย์ด้วยนะคะน้องทิพย์ก็ได้เงินเหมือนน้องๆเขานั่นแหละเออได้คนละสองพันสองพันนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย <chuckles>
ค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนก็อย่างที่พี่ๆได้เห็นนะคะก็มีพี่แฟนคลับส่งเงินมาให้น้องทิพย์อ่าให้หอมเงินหอมเงินหมวยเงินหอมพองแล้วก็น้องทิพย์นะคะให้คนละ สองพัน จัดเอ้ย สองพัน บาทนะคะแต่นี่แม่ครัวของน้องทิพย์นะคะคืออ่าแกก็ไปไหนมาไหนทำอะไรกับน้องทิพย์ทุกครั้งนะคะก็จะให้เป็นเงินปีใหม่ด้วยนะคะก็เลยเอาเงินมาให้เหมือนแบบว่าของน้องทิพย์แบ่งให้น้องน้องไอ่คำครึ่งนึงนะคะไหนเอามาไหมเนี่ยนี่
อืม
ก็มอบให้น้องไอคำ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ ก็เออขอบคุณมากนะไอคำที่แบบว่า ถ้าไม่มีไอคำนะน้องทิพย์ก็จะไปถ่ายคลิปไกลๆไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเพื่อนเนาะหอมเงินก็เป็นเด็กไปไกลๆไม่ได้แบบนี้เนาะแล้วก็มีแต่ไอคำนี้แหละที่กลับมา เอ่อแต่ก่อนแกไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กใช่ไหมคะ แล้วก็กลับมาพอดีที่แบบว่าน้องหอมพองก็เปิดช่องใหม่แล้วแบบนี้เนาะก็เลยแบบว่าไปไหนมาไหนก็ต้องเรียกน้องไอคำไปด้วยเป็นเพื่อนกันไปนะ ก็ อ่าก็แบบว่า เราก็ไม่ได้เงินเยอะเนาะเราก็ได้เงินมาจากพี่ๆ เอฟ ซี นั่นแหละน้องทิพย์ก็เลยมอบให้น้องไอคำสัก หนึ่งพัน บาทนะเพื่อที่แบบให้ได้ซื้อซื้อใช้ซื้อซื้อจ่ายอะไรในช่วงปีใหม่นี้เนาะอ่ะ
จ้า ขอบคุณจ้า
อืมก็ขอบคุณมากๆเลย เป็นแม่ครัวที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นแบบทุกอย่างเลยนะคะ ช่วงนี้คือแบบมีไอคำนี่แหละที่แบบช่วยเราได้ตลอดนะคะ เป็นตากล้องด้วย เป็นอะไรนู่นนี่นั่น ไปไกลๆแบบนี้ก็ไอคำไปได้ทุกที่เลยนะคะ คือแบบไม่ปฏิเสธอะถ้ามีงานเอ่อจำเป็นจริงๆก็เออ ก็จะปฏิเสธอยู่แต่ถ้าเว้นได้แกก็เว้นให้น้องทิพย์แล้วก็ไปกับน้องทิพย์นะคะ คือเมื่อไหร่น้องทิพย์เอ่อนัด อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร นัดนัดนางเอกแบบนี้เนาะเออมันก็เลื่อนนัดไม่ได้นะคะ ก็ แกก็ไปด้วยนะคะ ขึ้นเขาขึ้นภูเขาอะไรไปก็ไปมาด้วยไปมาด้วยกันหมดแล้วนะคะ
ที่
เออทุกที่ก็ ไว้เป็นให้น้องไอคำนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณค่ะ
เออพี่ๆ เอฟ ซี ที่ส่งเงินมาให้เราได้ใช้ได้จ่ายนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เงินที่พี่ๆให้มานี่เป็นเงินเป็นเป็นสปอนเซอร์เป็นการสนับสนุนที่ดีมากเลยนะคะ เป็นเอ่อทำให้เราได้มีเงินใช้ มีเงินจับใจจับจ่ายสอย แล้วก็ การที่ทำคลิปมันก็ต้องมีเงินออกค่านู่นค่านี่อะไรนู่นนี่นั่นเนาะมันก็มีเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ได้เลี้ยงครอบครัวนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจริงๆนะคะ ก็อย่างที่น้องๆเขาได้รับไปนั่นแหละเออน้องเขาก็ได้รับไปก็เงินที่ส่งมานานแล้วแหละน้องน้องทิพย์ก็เพิ่งได้มาอย่างที่ว่านั่นแหละเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ได้มาหาแม่ครัวแม่ครัวทำอะไรอยู่เลย
อยู่บ้าน
<laughs> อยู่บ้านไม่หนาวแล้วเนี่ยเราหนาวจะตายแล้วเนี่ย
ถอดเสื้อ
เพิ่งถอดเสื้อแดดเพิ่งออกนะคะ ก็คือถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยให้ให้เราด้วยนะคะ คือ อ่าที่ให้มาก็ขอให้พี่ๆที่ได้เอ่อได้มอบเงินให้เราพวกเรานะคะ ก็ อ่าขอส่งผลกลับไปให้พี่ๆทุกคนได้ร้อยเท่าหมื่นเท่า เอ่อร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงใน อ่าต้นปีหน้าและตลอดทั้งปีนะคะ ก็ปีใหม่แล้วเนาะได้ จะปีใหม่แล้วเนาะอืม ก็อวยพรให้พี่ๆทุกคน สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ก็หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย